เอาล่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่สถาบัน The Sis Sister Immortal Strong หลักสูตรการเตรียมตัวก้าวไปเป็นสาวรุ่นพี่แบบอมตะ วิธีการบูรณาการร่างของพวกเราให้กลายเป็นฟอสซิลชั้นดีในอนาคต โดยเราจะแบ่งหมวดการฝึกออกเป็น Inner และ Outer ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจฝึกอย่างเคร่งครัด กินดี กินคลีน ไม่กินเผ็ด ดื่มน้ำวันละสองลิตร แอลกอฮอล์ sip sip ได้วันละหนึ่ง drink และสุดท้าย กินเด็ก อันนี้ unlimited กินได้ไม่อั้น หัวเราะ หัวเราะให้จิตใจแจ่มใส แต่กับมุกที่จำเป็นเท่านั้น เพื่อรักษาระดับคอลลาเจนใต้หนังหน้า ไม่เครียด โตแล้วต้องรู้จักปล่อยวาง แฟนเจ้าชู้ไม่โกรธ แฟนสุกกิ๊กไม่โกรธ แฟนควงกิ๊กไม่โกรธ แฟนเป็นกิ๊กกับเพื่อนเราไม่โกรธ และเพื่อนคนนั้นเป็นผู้ชาย ไม่โกรธ ต่อไปเป็นบททดสอบ
พี่พี่
แท็กซี่เรียกพี่ ไม่เครียด
เจ๊เจ๊
ยาย
โอ้ยพี่เกินไปเปล่า
สุดท้ายนั่นก็คือการออกกำลังกายประเภทสร้างความยืดหยุ่น ไม่ทำให้กระดูกเสียหาย และงดเล่นกีฬากลางแจ้งทุกชนิด Hurry up! Outer อมตะจากภายนอก สไตล์ที่ใช่จะช่วย pause อายุของคุณเอาไว้ได้ เลือกสไตล์ เฉดสี ชงไม่ชงวัยเราต้องคิด เมื่อคุณเริ่มมีสไตล์เมื่อไหร่ วันนั้นทุกคนจะจดจำคุณในแบบเดิมๆ ไปตลอดกาล สุดท้ายใบหน้าเราจะต้องนอนดี การนอนเพื่อความสาวแบบอมตะ จะต้องนอนไม่ต่ำกว่า หก ชั่วโมง นอนก่อนเที่ยงคืน และอย่าคว่ำหน้า ถ้าหากว่าคอลลาเจนของเราไม่ strong พอ ปัจจัยสำคัญที่สุดของการนอนดีนั่นก็คือ การนอนไปพร้อมกับ White Me Up Youth Booster สารสกัด Instalift Goji คือ พลังสารธรรมชาติที่ boost ความสาวให้ผิว เทคโนโลยี Neo Oxy จะช่วยผลักสารฟื้นฟูให้ซึมลึกถึงผิวชั้น dermis และมีกลิ่นหอมอ่อนๆ จะช่วยให้เรานอนหลับสบาย เมื่อลืมตาตื่น เราจะรู้สึกได้ถึงผิวที่ยกกระชับ กระจ่างใส และดูอ่อนเยาว์ จบหลักสูตรกลับบ้านได้